สิ่งที่คุณสมมุติขึ้นคือสิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือหัวใจสำคัญของกฎแรงดึงดูดฉบับ Neville Goddard นักปรัชญาผู้ไขความลับของจักรวาล หลายคนสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงติดขัด ทำไมความมั่งคั่งถึงไม่เคยเข้ามาใกล้ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึง นั่นคือความคิดและความเชื่อของคุณเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดโปงความลับของจักรวาล และเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย บัญชีธนาคารของคุณกำลังโกหกคุณอยู่ มันสะท้อนภาพความคิดและความเชื่อเกี่ยวกับเงินของคุณออกมา ถ้าคุณเชื่อว่าเงินหายากชีวิตก็จะขาดแคลน ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความมั่งคั่งความมั่งคั่งก็จะไม่มาหาคุณ นี่คือความจริงที่ Neville Goddard ค้นพบ และกลายเป็นหลักการสำคัญของกฎแรงดึงดูด ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้าน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนปฏิเสธ ความมั่งคั่งโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ตอนที่โอกาสมาถึงตรงหน้าพวกเขากลับผลักมันออกไป เพราะจิตใต้สำนึกถูกโปรแกรมมาให้เชื่อว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย คนรวยมักจะคดโกง เราไม่คู่ควรกับความร่ำรวย ความเชื่อเหล่านี้ฝังรากลึกมาตั้งแต่เด็ก จากคำพูดของคนรอบข้าง จากสังคมที่ปลูกฝังให้เรากลัวความรวยมากกว่าที่จะไขว่คว้า มัน สมองของเรามีระบบที่เรียกว่า Reticular Activating System อาร์ เอ เอส ทำหน้าที่เหมือนตัวกรอง ข้อมูล ถ้าคุณเชื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาร์ เอ เอส จะกรองเอาเฉพาะข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้นมาให้คุณเห็น ในทางกลับกันข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อจะถูกกรองทิ้งไป เหมือนกับเวลาที่คุณอยากได้รถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง อยู่ๆคุณก็จะเริ่มเห็นรถยนต์ยี่ห้อนั้นวิ่งอยู่เต็มถนนไปหมด นั่นเป็นเพราะ อาร์ เอ เอส กำลังทำงาน ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจน อาร์ เอ เอส ก็จะกรองเอาแต่ข้อมูลที่ยืนยันว่าคุณจนมาให้คุณเห็น เช่นข่าวเศรษฐกิจตกต่ำราคาสินค้าแพงขึ้นคนตกงานมากขึ้น ข้อมูลเหล่านี้จะยิ่งตอกย้ำความเชื่อของคุณ และทำให้คุณติดกับดักแห่งความยากจน แต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะรวยและเริ่มเปลี่ยนความคิด อาร์ เอ เอส ก็จะเริ่มทำงานในทิศทางที่ต่างออกไป คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น เห็นช่องทางในการลงทุนใหม่ๆ และมองเห็นความเป็นไปได้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน Neville Goddard เข้าใจความจริงข้อนี้เป็นอย่างดี เขาจึงนำเสนอกฎแรงดึงดูดในรูปแบบที่แตกต่าง โดยเน้นที่การเปลี่ยนความเชื่อและสมมุติ เอาว่าสิ่งที่คุณปรารถนาได้เกิดขึ้นจริงแล้ว นี่คือเทคนิคสำคัญที่เรียกว่า living in the end การอยู่ในจุดจบ หลักการคือให้คุณจินตนาการถึงอนาคตที่คุณประสบความสำเร็จ และรู้สึกเสมือนว่ามันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว เช่นถ้าคุณอยากรวยให้คุณจินตนาการถึงชีวิตแบบเศรษฐี นึกถึงความรู้สึกของการมีเงินทองเหลือเฟือ มีอิสรภาพทางการเงิน สามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ให้คุณลงรายละเอียดให้มากที่สุด เช่นคุณจะแต่งตัวแบบไหนขับรถยี่ห้ออะไรอยู่บ้านแบบไหนใช้ชีวิตอย่างไร ยิ่งรายละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้สมองเชื่อมากเท่านั้น และเมื่อสมองเชื่อจักรวาลก็จะเริ่มจัดสรรสิ่งต่างๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสมมุติ ขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าแค่คิดแล้วจะรวยได้จริงหรือ คำตอบคือได้แต่ต้องคิดแบบถูกวิธี ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ แต่ต้องคิดแบบเชื่อคิดแบบรู้สึก คิดแบบเห็นภาพและคิดแบบลงรายละเอียด เหมือนกับนักแสดงที่ต้องสวมบทบาท จนกลายเป็นตัวละครนั้นจริงๆ เทคนิคหนึ่งที่ Neville Goddard แนะนำคือ I remember when เราจำได้ตอนที่ ให้คุณพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันในอดีตกาล เช่น เราจำได้ตอนที่เราเคยกังวลเรื่องเงินตอนนี้ เรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างสมบูรณ์แล้ว การพูดแบบนี้จะช่วยให้สมองเชื่อว่าคุณรวยแล้วจริงๆ และเริ่มดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต อย่าลืมว่าความรู้สึกสำคัญกว่าความคิด ถ้าคุณคิดว่าอยากรวยแต่ลึกๆในใจยังรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจ หรือไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ความรวยก็จะไม่มาหาคุณ เพราะจักรวาลรับรู้ความรู้สึกของคุณมากกว่าความคิดของคุณ ดังนั้นจึงต้องจัดการกับความรู้สึกให้สอดคล้องกับความปรารถนา เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้คือ Sensory Rich Visualization การสร้างภาพด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า ให้คุณจินตนาการถึงชีวิตแบบที่คุณต้องการ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าคือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส เช่นถ้าคุณอยากรวยให้คุณจินตนาการว่า คุณกำลังนั่งอยู่ในบ้านหลังใหญ่ มองเห็นวิวสวยๆ ได้กลิ่นหอมๆของดอกไม้ได้ยินเสียงเพลงเบาๆ และสัมผัสกับเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ยิ่งคุณจินตนาการได้สมจริง เท่าไหร่ยิ่งทำให้สมองเชื่อมากเท่านั้น และเมื่อสมองเชื่อจักรวาลก็จะเริ่มจัดสรรสิ่งต่างๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสมมุติ ขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ Wealth Identity Projection การฉายภาพลักษณ์ของคนรวย ให้คุณสวมบทบาท เป็นคนรวยคิดพูดทำเหมือนกับที่คนรวยเขาทำกันเช่นแต่งตัวดี พูดจาฉะฉานมีมารยาทมีความมั่นใจในตัวเอง การทำแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของคุณเกี่ยวกับความรวย จากเดิมที่อาจรู้สึกว่าคนรวยเป็นคนหยิ่ง เห็นแก่ตัว หรือไม่จริงใจ คุณจะเริ่มเห็นมุมมองใหม่ๆ และเข้าใจว่าคนรวยก็เป็นคนธรรมดาที่มีความคิดความรู้สึกและความฝันเหมือนกับคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดและความเชื่อได้แล้วจักรวาลก็จะเริ่มจัดสรรสิ่งต่างๆให้เข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสมมุติขึ้น อย่าลืมว่ากฎแรงดึงดูดไม่ได้เป็นเวทมนต์ที่เสกให้คุณรวยได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาความอดทนและความสม่ำเสมอ ถ้าคุณทำอย่างถูกวิธี และเชื่อมั่นในพลังของจักรวาลความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาก็จะมาหาคุณอย่างแน่นอน หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการอยากได้เงินมากๆ จะทำให้ดึงดูดเงินได้มากขึ้น แต่ความจริงแล้ว ความอยากที่มากเกินไปกลับเป็นตัวฉุดรั้งทำให้คุณยิ่งห่างไกลจากความมั่งคั่ง เพราะความอยากมักมาพร้อมกับความกลัว กลัวว่าจะไม่ได้กลัวว่าจะเสียไปกลัวว่าจะไม่พอ ความกลัวเหล่านี้จะส่งพลังงานด้านลบออกไปและดึงดูดสิ่งที่คุณไม่ต้องการเข้ามา ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องปล่อยวางความอยากและเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อนำพาความมั่งคั่งมาให้คุณ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้คือ Detach Alignment การเชื่อมโยงแบบปล่อยวาง ให้คุณโฟกัสที่ความรู้สึกของการมีเงินทองเหลือเฟือ โดยไม่ต้องยึดติดกับวิธีการหรือระยะเวลา เช่นคุณอาจจินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีอิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป แต่คุณไม่ต้องคิดว่าเงินจะมาจากไหนหรือจะมาเมื่อไหร่ แค่เชื่อมั่นว่าจักรวาลจะจัดสรรให้เองและปล่อยวางความกังวลให้ความรู้สึกของความมั่งคั่งไหลผ่านตัวคุณไป อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญคือการตีความสัญญาณของจักรวาล จักรวาลมักจะส่งสัญญาณหรือข้อความมาให้เราเพื่อแนะนำหรือเตือนเกี่ยวกับเส้นทางชีวิต สัญญาณเหล่านี้อาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่นความฝันลางสังหรณ์เหตุการณ์บังเอิญ หรือคำพูดของคนอื่น สิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจรับฟังและตีความสัญญาณเหล่านี้ให้ถูกต้อง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ หลายคนพลาดโอกาสดีๆในชีวิตเพราะไม่รู้จักสังเกต หรือไม่กล้าลงมือทำตามสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้ เช่นคุณอาจรู้สึกอยากเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แต่อ้างว่าไม่มีเวลา หรือไม่มีเงินสุดท้ายโอกาสในการเพิ่มพูนความรู้ และสร้างรายได้ก็หลุดลอยไป หรือคุณอาจได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจ แต่อ้างว่าไม่ถนัด หรือไม่มั่นใจสุดท้ายโอกาสในการลงทุน และสร้างความมั่งคั่งก็หลุดลอยไป ดังนั้นจงฝึกสังเกตและตีความสัญญาณของจักรวาลให้เป็น และเมื่อมีโอกาสเข้ามาจงกล้าที่จะลงมือทำแม้ว่าจะรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจก็ตาม เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้คือ Abundant Antenna เทคนิค เทคนิคเสาอากาศแห่งความมั่งคั่ง ให้คุณตั้งใจที่จะมองหาโอกาสดีๆในทุกๆด้านของชีวิต เช่นโอกาสในการสร้างรายได้โอกาสในการลงทุนโอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการพัฒนาตัวเองโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อคุณตั้งใจที่จะมองหาคุณก็จะเริ่มเห็นโอกาสเหล่านั้นมากขึ้น และเมื่อคุณลงมือทำตามโอกาสที่เข้ามาคุณก็จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น อย่าลืมว่าจักรวาลพร้อมที่จะสนับสนุนคุณเสมอเพียงแค่คุณเปิดใจและเชื่อมั่นในพลังของมัน อีกเทคนิคหนึ่งที่ Neville Goddard แนะนำคือ การเป็นแหล่งที่มาของสัญญาณ แทนที่จะรอให้จักรวาลส่งสัญญาณมาให้คุณสร้างสัญญาณขึ้นมาเอง เช่นคุณอาจเขียนความฝันของคุณลงไปในสมุด พูด ความปรารถนาของคุณออกมาดังๆ หรือทำสิ่งที่แสดงออกถึงความมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเป็นแหล่งที่มาของสัญญาณ คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น หลักการสำคัญของกฎแรงดึงดูดคือ ความเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะรวยคุณก็จะรวยถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะสำเร็จคุณก็จะสำเร็จ แต่ความเชื่อไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิด เพียงอย่างเดียวมันต้องมาจากความรู้สึก ด้วย คุณต้องรู้สึกว่าคุณรวยรู้สึกว่าคุณสำเร็จถึงจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้จริงๆ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อคือการยืนยัน หรือ affirmation ให้คุณพูดประโยคเชิงบวกที่สะท้อนถึงสิ่งที่คุณต้องการซ้ำๆทุกวันเช่น เรารวย เราสำเร็จ เรามีความสุข การพูดแบบนี้จะช่วยโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เชื่อในสิ่งที่คุณพูด และเริ่มดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต แต่การยืนยันต้องทำด้วยความรู้สึก ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆ คุณต้องรู้สึก และเชื่อในสิ่งที่คุณพูดจริงๆ ถึงจะได้ผล อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญคือการขอบคุณ จงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การขอบคุณจะช่วยเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของคุณจากการขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อคุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์คุณก็จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น หลายคนมุ่งเน้นไปที่การดึงดูดความมั่งคั่ง แต่ลืมไปว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงิน เพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่ความสุข ความสงบ และความรัก ด้วย ดังนั้นจงอย่าลืมดูแลจิตใจและพัฒนาตัวเองให้มีความสุขความสงบ และความรักควบคู่ไปกับการสร้างความมั่งคั่งด้วย เมื่อคุณมีความสุขความสงบ และความรักภายในตัวเองแล้ว ความมั่งคั่งภายนอกก็จะตามมา เอง เพราะจักรวาลจะสนับสนุนคนที่มีคุณค่า และมีจิตใจที่งดงาม ดังนั้นจงเป็นคนที่ดีทำสิ่งที่ดี และคิดในสิ่งที่ดีแล้วความมั่งคั่งก็จะไหลเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย เทคนิคสุดท้ายที่ Neville Goddard แนะนำคือการเป็นความมั่งคั่งนั้นเอง อย่าแค่คิดว่าอยากรวยอย่าแค่รู้สึกว่ารวยแต่จงเป็นคนรวยในทุกๆด้านของชีวิต คิดพูดทำเหมือนกับที่คนรวยเขาทำกันใช้ชีวิต อย่างมีระดับมีรสนิยมและมีคุณค่า เมื่อคุณเป็นความมั่งคั่งคุณจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย เพราะคุณสอดคล้องกับพลังงานของความมั่งคั่ง การเป็นความมั่งคั่งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีเงิน มากมายแต่มันหมายถึงทัศนคติความคิด และความเชื่อที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เช่นคุณอาจเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้และคุณพร้อมที่จะรับความมั่งคั่ง เมื่อคุณมีความเชื่อแบบนี้ คุณจะเปิดรับโอกาสและลงมือทำสิ่งต่างๆที่นำไปสู่ความมั่งคั่งได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมว่ากฎแรงดึงดูดเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่ต้องการ แต่ตัวคุณเองต่างหากที่เป็นผู้กำหนดว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ดังนั้นจงใช้กฎแรงดึงดูดอย่างชาญฉลาด และมีสติเพื่อสร้างชีวิตที่มั่งคั่งทั้งทางวัตถุและทางจิตวิญญาณ สรุปเคล็ดลับรวยแบบไม่รู้ตัวด้วยกฎแรงดึงดูดของ Neville Goddard หนึ่ง เปลี่ยนความคิดและความเชื่อเกี่ยวกับเงินเชื่อว่าเงินมีอยู่มากมายเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งเชื่อว่าคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ สอง สมมุติว่าสิ่งที่คุณปรารถนาได้เกิดขึ้นจริงแล้ว จินตนาการถึงชีวิตแบบที่คุณต้องการลงรายละเอียดให้มากที่สุดรู้สึกเสมือนว่ามันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว สาม จัดการกับความรู้สึกให้สอดคล้องกับความปรารถนาปล่อยวางความกลัวความกังวลเชื่อมั่นในพลังของจักรวาลโฟกัสที่ความรู้สึกของการมีเงินทองเหลือเฟือ สี่ ตีความสัญญาณของจักรวาลสังเกตและตีความสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้กล้าที่จะลงมือทำตามสัญญาณเหล่านั้น ห้า เป็นแหล่งที่มาของสัญญาณสร้างสัญญาณบวกบวกขึ้นมาเองเช่นการเขียนการพูดการทำ หก เสริมสร้างความเชื่อด้วยการยืนยันและการขอบคุณพูดประโยคเชิงบวกซ้ำๆทุกวันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต เจ็ด เป็นความมั่งคั่งนั้นเองคิดพูดทำเหมือนที่คนรวยเขาทำกันใช้ชีวิตอย่างมีระดับมีรสนิยมและมีคุณค่า คำถามชวนคิด คุณคิดว่าความเชื่อมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิตมากน้อยแค่ไหน คุณเคยสังเกตและตีความสัญญาณของจักรวาลหรือไม่ ขออวยพรให้คุณมีสติสมาธิ ปัญญา ในการสร้างความมั่งคั่ง และมีความสุขความสงบความรักในทุกๆด้านของชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่อง จักรวาลแห่งจิตวิญญาณ ด้วยรักและปรารถนาดีสวัสดีค่ะ